สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาดูนะครับกระบะขวัญใจวัยรุ่นนะครับประเทศไทยนะครับ คือเจ้าตัว
Isuzu นะครับผม D-Max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับผม
BluePower ตัว Minor Change นะครับ
ใช่ครับ
ผมเดี๋ยวพามาดูรอบคันกันนะครับอ่านะครับผมมาดูกับ Isuzu คันนี้นะครับว่ามีของแต่งอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยครับผมล้อใหม่ยางใหม่น็อตล้อใหม่นะครับผมซิ่งๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นฝากระโปรงนะครับ pure carbon นะครับงาน จี พี Racing นะครับผมแล้วก็มาตัวกันชนหน้านะครับ อันนี้จะแปลกกว่าชาวบ้านนิดนึงก็คืออุดสปอตไลท์มานะครับผมให้ดูสวยดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นโลโก้นะครับไทเทเนียมนะครับอ่ะมาดูข้างๆกันครับอ่าครับผมมาดูข้างๆนะครับผม fitment นะครับประมาณ ห้า นิ้วสอดนะครับสำหรับล้อหน้านะฮะล้อหลังนี่คือ สอง นิ้วสอดนะครับผมตามสเปคเลยนะครับกระบะไทยนะครับข้างๆก็ขาวอวบสะอาดนะครับผมสันเสริญคมครบนะครับฝาท้ายนะครับแม็กไลเนอร์นะครับใหม่เบิกนะครับไม่มีรอยการใช้งานใดๆนะครับผมเพราะที่นี่เบิกใหม่ใส่ให้ลูกค้าเลยนะครับข้างบนนะครับผมจะเป็นแก๊ปหลังนะครับคาร์บอนของมอนซ่านะครับผมเป็น pure carbon นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูฝากระโปรงกันครับอ่ะเดี๋ยวมาดูความเดิมในห้องเครื่องกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ฝากระโปรงนี่คือเบามากนะครับเป็น pure carbon นะครับห้องเครื่องคือเดิมสนิทนะครับผมมีท่อนะครับสแตนเลสทั้งใบนะครับหนึ่งเส้นท่อวัด boost นะครับที่เหลือนะครับเป็นเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับห้องเครื่องเดิมสวยสนิทตัวนี้มี เอ บี เอส นะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบเพจเปิดเดิมทุกอย่างนะครับผมเราคัดสภาพอยู่แล้วนะครับผมอยากได้ที่รถ body เดิมนะครับเพื่อจะให้ลูกค้าได้ไปใช้งานอย่างสบายใจนะครับผมเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า
เอาละครับผมเดี๋ยวมาชมภายในกันนะฮะเกียร์นะครับผมเป็นตัวหก speed พวงมาลัยนะครับผมปรับได้สี่ทิศทางกระจกปรับไฟฟ้านะครับทั้งสองข้างเลย boost power มาครบเลยนะครับภายในโดยสารเนี่ยก็คือว่าใหม่ๆไม่มีแบบว่ารอยขีดข่วนใดๆเลยก็สมปีครับปียี่สิบเอ็ดครับผมระบบความปลอดภัยนะครับผมแอร์แบ็กซ้ายขวานะครับปลอดภัยทั้งคู่เดินทางด้วยกันปลอดภัยด้วยกันนะครับผมเลขไมล์นะครับอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน เท่านั้นโหโคตรน้อยน้อยกว่านี้นี่คือแทบจะป้ายแดงอยู่แล้วนะฮะ จะพาไปชมด้านหลังมั่งนะฮะไปฮะ และนี่จะเป็นผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับโคตรกว้างครับนี่ฮะหัวเหลือๆหน้าเหลือๆมีที่ล็อกเด็กพร้อมจะมีครอบครัวนะครับเด็กเล็กเด็กน้อยมีล็อกเด็กตรงประตูให้เรียบร้อยเอาละครับผมสำหรับค่าตัวคันนี้นะครับค่างวดเท่าไหร่นะโปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะครับผมพาไปชมเลยดีกว่าไม่ให้เสียเวลา
เอาละครับราคานะครับอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับผมเป็น Isuzu All New ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหก speed นะครับผมผ่อนเท่าไหร่ครับ
ผ่อนไป เก้าพันแปดร้อย ครับผมหมื่นหนึ่งมีทอนครับ
ออกรถ หนึ่งพัน นะครับ
ไม่เก็บเพิ่มนะครับ
อ่า หนึ่งพัน ไม่เก็บเพิ่มนะครับผมได้
อ่า
Isuzu คันนี้ไปใช้เลยนะครับ
สี่ประตูครับ
สี่ประตูนะครับผ่อน เก้าพันแปดร้อย นะครับผมออกรถ
ใช่ครับ
หนึ่งพัน นะครับ มีที่ไหนไม่รู้แต่ที่นี่มีเออ
เออไม่เก็บนะครับไม่เก็บเพิ่มนะฮะ
ไม่เก็บเพิ่มด้วยเอาเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีนะครับผมมูลค่า ห้าพันบาทนะครับผมสำหรับการ
ห้าพันกว่าบาทใช่
service นะครับของเหลวทุกจุดนะครับ
ใช่ก็คือออกจากที่เราไปก็คือนับหนึ่งใหม่เลย
ใช่ set zero ให้เลยนะครับผมก็คือใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเราถ่ายน้ำมันเครื่องหรือยังอะไรอย่างนี้เราจัดการให้อยู่แล้วนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผม
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ISUZU คันนี้นะครับ ติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เจ็ด นะครับ
ผมนะครับศูนย์ เก้า ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้านะครับผมอ่า
สำหรับคลิปหน้านะครับจะมีรถอะไรมารีวิวนะครับรอติดตามได้เลยนะครับผม
ได้ครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ